สวัสดีค่ะ พบกับคำภูเงินฟาร์ม CHANNEL อี พี นี้นะคะ เราจะมาโชว์หมูขุนที่เป็นแลนเรสเลือดร้อยกับสองสายนะคะ ใครบอกว่าพวกแลนเลือดร้อยเอามาทำหมูขุนแล้วไม่โตนะคะ ในคอกนี้นะคะ เราจะพิสูจน์ให้ดูว่าหมูขุนที่เป็นสายตรงเลือดร้อยและสองสายนะคะ เพราะว่าตัวเมียเราคัดเป็นแม่พันธุ์นะคะ ส่วนตัวผู้เราตอนทั้งหมดเลยแล้วมาขุนนะคะ นี่เป็นชุดที่ลงขุนนะคะ อายุสามเดือนกับอีกสองสัปดาห์นะคะ ระยะขุนนะ สามเดือนสองสัปดาห์ ถ้าเป็นอายุจริงตั้งแต่เกิดก็สี่เดือนกับอีกสองสัปดาห์ค่ะ อีกสองสัปดาห์ถึงจะขายออกนะคะ เราจะขุนทั้งหมดสี่เดือนเต็มเลยนะคะ ถ้านับจากลงขุนนะ เพราะว่าเอาเราเอาลงขุนที่สี่สัปดาห์นะคะ เอาลงคอก นี่มาดูหุ่นหมูค่ะ ว่ามันประมาณเท่าไหร่เนาะ ที่เราวัดตัวใหญ่สุดในนี้นะคะ ใช้สายวัดนะ ไม่ได้ชั่ง ใช้สายวัดคำนวณนะคะ ได้ร้อยสิบกิโลนะ ตัวใหญ่ๆอยู่ฝั่งนู้น เนี่ยค่ะ ตัวเนี้ย ตัวใหญ่ๆ ส่วนตัวเล็กสุดในคอกได้เก้าสิบห้ากิโลนะคะ เราวัดจากใหญ่สุดและก็เล็กสุดในคอกนะคะ ตัวเล็กสุดใช้สายวัดนะคะ คำนวณ ในคอกนี้จะเป็นสายตรงนะคะ เลือดร้อยนะ และเลือดร้อยกับสองสายและเลือดลาดไว้ แล้วก็จะมีหมูขุนอยู่ไม่กี่ตัวค่ะ หมายถึงหมูขุนสามสาย ประมาณ สองสาม ตัวที่มีลายจุดๆ เห็นไหมคะ ผิวมันจะเป็นแบบนี้ เราพิสูจน์ให้ดูว่า จากคำที่เขาบอกว่าเลือดร้อย หมูสายตรงขุนไม่โตนะคะ มันโตอยู่เด้อ เนี่ยเราขุนมาหลายรุ่นแล้วนะคะ แต่ส่วนมากจะเป็นตัวผู้นะ เพราะว่าตัวเมียเราคัดเป็นแม่พันธุ์นะคะ ที่เอามาขุนจะเป็นตัวผู้ทั้งหมดนะคะ ในคอกนี้ ตัวใหญ่มาก กินเก่งมากค่ะ ชุดนี้ ชุดนี้อีกสองสัปดาห์นะคะ ถึงจะได้ขายออกนะ นี่เรามาดู พิสูจน์ให้ดูว่ามันขุนโตอยู่นะคะ อัดอาหารเต็มที่นะคะ อาหารก็ใช้สูตรเหมือนที่เคยบอกไปก่อนหน้านี้เนาะว่าใช้สูตรไหนกินเท่าไหร่ เราเคยพูดไปแล้วนะคะ อย่างที่บอกหมูจะโตนะคะ อยู่ที่สายพันธุ์ด้วยนะคะ อาหาร การจัดการในฟาร์ม การดูแลสุขภาพด้วยนะคะ มันมีหลายปัจจัยนะ ที่จะทำให้หมูโตไม่โต อยู่ที่กรรมพันธุ์ พ่อแม่พันธุ์ด้วยนะคะ การจัดการฟาร์ม แล้วก็อาหารที่กินนะคะ มันจะทำให้หมูใหญ่ไม่ใหญ่ก็ประมาณนี้ค่ะ หลักการต้นๆมัน นี่ตัวนี้ร้อยเลยนะ ร้อยอัพเราวัดแล้วนะ ตัวใหญ่มาก อย่างที่บอกในคอกนี้เล็กสุด เก้าสิบห้า กิโลนะคะ ใหญ่สุด ร้อยสิบ นะ ก็เฉลี่ยประมาณร้อยค่ะ ในภายในเนี้ย เราวัดปกติเราจะวัดในคอกตัวเล็กสุดกับตัวใหญ่สุดนะคะ ใช้สายวัดนะ ไม่ได้ชั่ง สายวัดนะคะ มันมีวิธีวัดอยู่นะ เดี๋ยวเราจะมาบอกคลิปในคลิปต่อไปนะคะ เวลาวัดหมูสำหรับคนไม่มีตาชั่งนะ แบบจะได้คำนวณคร่าวๆว่า เอ้ย หมูตัวเองน้ำหนักเท่าไหร่ พอจะขายได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องคำภูเงินฟาร์ม Channel on YouTube ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ